สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ สามตัวมาหนึ่งตัวบนนะครับ ซึ่งเป็นสูตร L นะครับ เป็นสูตร L นะครับ สูตรก็ใช้หลักพันนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สำหรับเมื่อ งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ออกสามเก้าห้านะครับ สูตร L นะครับ สูตร L นะครับก็เข้าเก้านะครับ สูตร L เข้าเก้า นะครับ ก็ สำหรับสูตรที่ลงไปตอนนี้ก็ลงจะเกือบครบแล้วนะครับ ยังไงผมก็จะค่อยสรุป สามตัวบนให้อีกทีหนึ่งนะครับ สูตร L นะครับ วันอาทิตย์ที่มกราอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมกรานะครับ ก็เข้าเก้านะครับ ออกสามเก้าห้า ครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณ งวดต่อไปเลยนะครับ งวดต่อมาก็คือ วันจันทร์ นะครับวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภา หกสี่ งวดที่สิบหกแล้วนะครับ ขออนุญาตดู ตัวเลขรางวัลที่หนึ่งก่อนนะครับสามแปดสี่ สามเก้าห้า สามแปดสี่ สามเก้าห้าเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง หกห้าสาม โอเคครับหกห้าสามนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ สี่ บวกสาม นะครับสี่บวกสามได้เจ็ด ลบหนึ่งแล้วหก เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวก็จะได้หกเจ็ดแปดนะครับ เดี๋ยวผมขอเสริมสูตร H นะครับสูตร H นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ให้ดูที่สรุปนะครับไปก่อนนะครับสำหรับสูตร H นะครับ คือได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับงวดที่แล้วนะครับที่ออกสามเก้าห้าไม่เข้านะครับสำหรับสูตร H นะครับ แต่ว่าผมไปดูแล้ว ลองทำตัวเลขนะครับลองคำนวณดูแล้วนะครับ ก็คือ คำ คำนวณได้ หกเจ็ดแปด นะครับ คำนวณได้หกเจ็ดแปดเมื่องวด เมื่องวดที่ออกสามเก้าห้าเขาผิดนะครับ แต่ผมจะ เอามาประกอบ นะครับเอามาประกอบคู่กับสูตร L นะครับ แต่คลิปสูตร H ผมไม่ได้ทำนะครับเพียงแต่เอามาประกอบเฉยๆนะครับ ก็คือ จะได้หกเจ็ดแปดนะครับ จะได้หกเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับว่า สูตร H นะครับมันได้หกเจ็ดแปดเหมือนกับสูตร L นะครับ ก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆ พิจารณานะครับ สูตร L กับสูตร H มันได้หกเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับ แต่สูตร H เมื่องวดที่แล้วไม่เข้านะครับแต่สูตร L เข้า แต่งวดที่จะถึงนี้ได้หกเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับผมก็เลยบอก เพื่อนๆเอาไว้นะครับว่ามันได้หกเจ็ดแปดโอกาสที่มันจะมาก็ น่าจะมาสูงนะครับหกเจ็ดแปด สามตัวมาหนึ่งตัวบนนะครับ โอเคครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นเพียงแค่สถิตินะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้านี่คงจะเป็น สรุปบนสรุปล่างแล้วนะครับ ยังไงก็ ติดตามกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ